ใช่มันดูดแคลเซียมเราไปไงอืม
โอเคมาแล้วค่ะ เฮียรักมาแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบาย ให้เฮียรักฟัง เฮียรักไปเตรียมกาเตรียมอุปกรณ์กันนะคะเดี๋ยวหนูเดินไปบอกสี ถอยนะ ถอยนะจ๊ะ วันนี้ เรื่องเช็ควาล์ว เนาะมีไว้ทำอะไรนะคะ สวัสดีค่ะพี่สุบานมาคนแรกเลย มาเลยจ้า ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ โอเค เช็ควาล์วนะคะ เนาะ เช็ควาล์วก็จะมี โอ้จริงๆมีหลายชนิดมากเลยอะวันนี้ ที่เอามาให้ดูเป็นลักษณะที่เป็นบานสวิงก่อนนะคะ ประโยชน์ของเช็ควาล์วนะคะก็คือเวลาที่เรา เดินเครื่องไปเดินน้ำเต็มระบบแล้วเดินปั๊มไปแล้วนะคะ พอเราหยุดปุ๊บน้ำมันก็จะวิ่งมันจะมีก้อนน้ำก้อนใหญ่ๆวิ่งกลับมา ที่ตัวปั๊มเนาะ ซึ่งถ้าเราไม่มีเช็ควาล์วคอยปิด ก้อนน้ำนั้นเอาไว้นะคะมันก็จะทำให้ไอ้ก้อนน้ำก้อนใหญ่ๆก้อนนั้นไปกระแทก ปั๊มน้ำนะคะหรือว่า กระแทก ปั๊มกระแทก กะโหลกนะเพิ่งเคยเจอว่าคือมันไปกระแทกตั้งแต่ย้อนปั๊มไปจนถึงกะโหลก จนซี่ของกะโหลกอะแตกหรือว่าไอ้ซี่ของกะโหลกด้านล่างอะหลุดหายไปในน้ำเลย เนาะอันนั้นคือแรงกระแทกที่ ทำส่งผลเสียกับปั๊มน้ำแล้วก็ฝั่งทางดูดของเรานะคะ ทีนี้ เช็ควาล์วที่ขึ้นชื่อว่าเปิดน้ำได้ดีที่สุดก็คือเช็ควาล์วบานสวิงหรือเช็ควาล์วบานพับนี่แหละ แต่นะคะมันก็ยัง เช็ควาล์วส่วนใหญ่จะไม่ใช่รูเต็ม เช็ควาล์วส่วนใหญ่จะไม่ใช่รูเต็มนะแป๊บนึงนะอันนี้มันกระพือ เช็ควาล์วส่วนใหญ่จะไม่ใช่รูเต็มหมายความว่าเพิ่งยกตัวอย่างอันนี้2 นิ้วครึ่งนะคะตัวเนี้ย2 นิ้วครึ่งแต่ว่ามันก็จะมีบ่ารับ บ่าตรงเนี้ยเห็นไหม บ่าช่วงเนี้ยทำให้เช็ควาล์วตัวเนี้ยอาจจะเปิดได้แค่ ไม่เต็ม2 นิ้วครึ่งนะขอวัดให้ดูก่อน ประมาณ2นิ้ว2หุนประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใส่เช็ควาล์วก็คือควรขยายมาก่อน ท่อขยายทางส่งขยายมาก่อนนะคะแล้วก็ใส่เช็ควาล์วอย่างเช่นสมมุติว่าปั๊มเรา2นิ้วแล้วก็ขยายท่อเป็น3นิ้วเราก็ใส่เช็ควาล์ว3นิ้วนะคะ หรือว่า ปั๊มเรา3นิ้วเราใส่ท่อ4นิ้วแล้วเราก็ขยายเช็ควาล์วเป็น4นิ้วอย่างนั้นขยายแค่เท่ากับขนาดท่อที่เราขยายมาแล้วนะ สมมุติว่าอย่างที่เพิ่งบอกว่า2ขยายเป็น3มาแล้วก็ใส่เช็ควาล์ว3หรือว่า3ขยายเป็น4มาแล้วก็ใส่เช็ควาล์ว4ไม่ต้องขยายอีก1ขนาดนะคะเอาแค่นั้นก็เพียงพอแล้วเนาะ แล้วจะมีคำถามจากหลายๆคนว่าแล้ว เหมือนแบบว่าขยายท่อมาแล้วต้องขยายเช็ควาล์วอีกไหม ไม่ต้องนะคะ โอเค ใครฟังแล้วตามไม่ทันบอกด้วยนะ <laughs> ใครฟังแล้วตามไม่ทันบอกนะทุกคนตามทันไหมคะ ทันนะโอเค อันนี้ ที่ยกพึ่งยกอยู่อันนี้คือเช็ควาล์วทองเหลืองนะคะ เช็ควาล์วทองเหลืองเนี่ยจะมีน้ำหนักเบากว่าเช็ควาล์วเหล็ก แล้วก็มีข้อต่อเป็นเกลียวนะคะมีเป็นเกลียวอย่างนี้นะ เกลียวแป๊บส่วนใหญ่จะเป็น เกลียวที่อยู่ในอุปกรณ์ปั๊มน้ำส่วนใหญ่จะเป็นเกลียวเดียวกันหมดเลย เขาจะเรียกว่าเกลียวประปาเนาะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ในระบบน้ำส่วนใหญ่ถ้าเป็นเกลียวก็จะ ใช้ด้วยกันได้ขันด้วยกันได้นะคะถ้าเป็นไซส์เดียวกันอย่างเช่น2นิ้วครึ่งก็ไปใส่กับ PVC 2เกลียว PVC 2นิ้วครึ่งได้อย่างนี้นะ อันนี้คือตัวอย่างเช็ควาล์ว ทองเหลืองโอเค ต่อไปอันนี้เป็น เช็ควาล์วอ๋อก่อนไปเช็ควาล์วเหล็กนะคะเช็ควาล์วทองเหลืองเนี่ย มีขนาดใหญ่สุดถึงแค่4นิ้วเท่านั้นจาก4หุนถึง4นิ้วนะคะใหญ่สุดแล้ว4นิ้วนะคะถ้าใหญ่กว่านั้นต้องใช้เช็ควาล์วเหล็กเนาะ โอเค ต่อไป อันนี้เป็นเช็ควาล์วเหล็กหล่อนะคะ ตัวที่เอามาให้ดูนี่คือตัวรุ่นที่เล็กที่สุดนะเพราะว่าใหญ่กว่านี้ยกไม่ไหว <laughs> ตัวนี้รุ่นนี้จะมีถึง12นิ้วนะคะ ถึง12นิ้วนะคะเป็นลักษณะบานสวิงเหมือนกันเนาะอย่างที่เพิ่งบอกว่าเช็ควาล์วบานสวิงเนี่ย มีรูน้ำที่ใหญ่ที่สุดละ นะ โอเค 2 นิ้วมันกระจิ๋วหลิวจังเลยเนาะ
อืม
ถ้าเทียบกับ5 นิ้ว6 นิ้วเนี่ยมันเล็กจังเลยเนาะ
อืม2 นิ้ว
2 นิ้ว มันเขียนตรงนี้2ไว้หนูเขียน อ่ะ อันนี้คือเช็ควาล์ว2 นิ้วนะคะ ด้านในก็จะมี บานพับ เนี่ย เช็ควาล์วที่ ถ้าเทียบทองเหลืองกับ เหล็กหล่อเนี่ย โครงสร้างของเหล็กหล่อจะแข็งแรงกว่า เนาะ แล้วก็ราคาถูกกว่านะคะ อีกอย่างหนึ่งหมายถึงในไซส์ใหญ่ๆอ่ะ ในไซส์ใหญ่ๆ4 นิ้วอย่างเงี้ย3 นิ้วอย่างเงี้ยนะคะ เหล็กหล่อจะราคาถูกกว่าทองเหลืองนะคะ แต่ว่าเหล็กหล่อเนี่ยมีข้อเสียของเขาคือเขาแข็งแรงหนาแน่น แล้วก็มีน้ำหนักมากเนาะ ข้อเสียคือมีน้ำหนักมาก เพราะฉะนั้นเวลาวางเหล็กหล่อต้องหาอะไรค้ำนะคะ หรือว่าวางที่พื้นได้ยิ่งดีเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเช็ควาล์วเนี่ยพอเวลาที่ปิดปุ๊บ มันจะมี แรงกระแทก ปั้งเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็หาที่ยึด นะ ทางที่ดีนะ เอาตัวยูยึดกับพื้น นะคะ หรือล็อกเขาไว้ยิ่งดีเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้มันแบบ พอน้ำอัดมาปั้งอย่างเงี้ย ไปกระแทกนะคะ ไปกระแทกท่ออะไรของเราทำให้มันเบี้ยวหรือแตกนะคะ โอ้ มีคนสนใจเรื่องเช็ควาล์วเยอะนะเนี่ย 55 คนเลย ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ คนอื่นจะได้รู้จักเช็ควาล์วกันมากขึ้นเนาะ โอเค แล้วก็ จะมีคนถามพึ่งหลายๆครั้งเลยว่ามีเช็ควาล์วรุ่นที่ เปิดน้ำกลับไปได้ไหมเนาะ ที่แบบว่ามีน้ำย้อนกลับไปเปิดวาล์วแล้วกลับไปเลยอย่างเงี้ยได้ไหมนะคะ ยังไม่มีเนาะตอนนี้ถ้าเกิดให้แนะนำก็คือทำท่อบายพาส เดี๋ยวเพิ่งจะให้ดูว่าเช็ควาล์วเนี่ยมันมีลูกศรนะคะ ที่บอกถึงทางส่งน้ำ อันนี้คือกระแสน้ำไหลไปทางไหนก็ติดตั้งตามลูกศรนะคะ เวลาที่ ถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากกรอกน้ำแต่ว่าเช็ควาล์วตัวนี้มันไม่มีรุ่นบายพาสใช่ไหมเราก็ต่อท่อได้มีลูกค้าคนหนึ่งให้ไอเดียไว้นะคะ ก็คือต่อท่อเป็นตัว U จากฝั่งนี้ อ้อมมาฝั่งนี้นะ แล้วก็มีวาล์วนะคะ เวลาเราจะกรอกน้ำเราก็เปิดวาล์วเอา น้ำในท่อส่งก็จะไหลกลับมา ไหลข้ามเช็ควาล์วกลับมานะคะ พอกรอกน้ำเสร็จก็ปิด นะ เพื่อที่จะไม่ต้องใส่เช็ควาล์วนะคะ ความลาดเท่าไหร่ถึงควรใส่เช็ควาล์วจริงๆทางเรียบก็ควรใส่ค่ะ เพราะยังไงมันก็วิ่งกลับมาเนาะ ทางราบก็ควรใส่นะคะ โอเค
ไม่สวย เอา
อีกอย่างหนึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับเช็ควาล์วก็คือเช็ควาล์วของ JK เนี่ยจะมีแค่รุ่น 10K นะคะ จะเป็นแค่หน้าแปลน 10K เนาะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียด เกี่ยวกับเช็ควาล์ว ที่ เดี๋ยวนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับเช็ควาล์วที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะ คุณมาร์คบอกว่าสวัสดีครับพี่รอผลลงตัวก่อนจะ confirm ของอีกทีได้เลยค่ะ พื้นที่ลาดเอียงใช้เช็ควาล์วอันนี้ได้หรือเปล่าได้นะคะ อ๋อ อีกอันนึงก็คือสำหรับพื้นที่ที่แบบ เป็นเนินมากๆอ่ะ เนินสูงมากๆเลยนะคะ มีเนินสูงหรือว่ามีแรงกระแทกมากๆ พอเวลาที่วาล์วปิด เช็ควาล์วปิด แล้วเกิดการท่อแตกเนาะ เช็ควาล์วปิดแล้วท่อแตกนะคะ ให้ดูว่า1ท่อที่เราใช้อ่ะมันได้มาตรฐานทนแรงดันได้ตามที่ปั๊มเราทำได้ไหมนะ 1เลยนะ ดูว่าท่อได้มาตรฐานไหมนะคะ 2 ก็คือ ใส่ แอร์วาล์วนะคะ ไอแรงกระแทกอันเนี้ย มันจะยืดหยุ่นแรงกระแทกในท่อหรือค้อนน้ำอันเนี้ยมันจะยืดหยุ่นได้มากเลย ถ้ามีอากาศในท่อนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ใส่แอร์วาล์วหลังเช็ควาล์วนะคะ หรืออีกอันนึงคือใส่แอร์วาล์วแล้ว แต่ว่าแรงกระแทกก็ยังมากอยู่นะคะ อีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือ safety valve นะคะ safety valve จะทำหน้าที่โบแรงดันหรือเป่าแรงดันส่วนเกินออกทิ้งไปเลยนะคะทำให้แรงดันในระบบอะอยู่ในระดับที่เราตั้งไว้ที่ safety valve นะคะ แล้วก็ อีกอันนึง เป็นอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะ เวลาที่เช็ควาล์วอะ มันปิดแล้วมีแรงกระแทกมากนะคะ หรือว่าเวลาที่เราปิดระบบแล้วมีแรงกระแทกมาก ให้สังเกตว่ามันเกิดจากการปิดระบบอย่างกระทันหัน อย่างเช่น เราใช้บอลวาล์วปิดใช่ไหมเหมือนเราปิดน้ำก๊อกอะปิดปั้งหนึ่งเลย ปิดเลยทีเดียวเลยเงี้ยไม่ค่อยๆหลีนะคะ อันนั้นแหละมันจะทำให้เกิดแรงกระแทกเกิดก้อนน้ำวิ่งไปวิ่งมาในท่อไม่ได้วิ่งครั้งเดียวนะ ในเส้นเดียวกันเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาจนกว่าคลื่นอันนั้นจะหยุด แรงดันคลื่นนั้นมันจะสลายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาปิดวาล์วตัวสุดท้ายในระบบให้ค่อยๆปิด หรือใช้วาล์วที่มีลักษณะเป็นพวงมาลัยเนาะมันจะค่อยๆรีแรงดันมันค่อยๆลดลงก็จะไม่มีก้อนน้ำมากระแทกนะคะ หรือว่า อีกอันนึงก็คือเวลาปิดระบบ ปั๊มน้ำเนี่ย ให้ปิดวาล์วก่อนค่อยปิดปั๊ม นะคะ ปิดวาล์วก็ค่อยๆรีวาล์วจนปิดก่อน แล้วก็ปิดปั๊มนะคะ เพื่อลดแรงกระแทกในระบบนั่นแหละ นะ เพื่อเป็นการรักษาระบบน้ำของเราให้มันอยู่ได้ยาวนานขึ้น เนาะ อีกตัวหนึ่งที่ เทคนิคที่ให้ช่วยลดแรงกระแทกในระบบก็คือใช้วาล์วที่สามารถ ปิดช้าๆได้ อย่าใจร้อนวาล์วตัวสุดท้าย <laughs> ค่อยๆปิดนะคะ โอเค ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับอันนี้ไหม ไม่มีเนาะ ถ้า ใส่เช็ควาล์วแล้ว ท่อยังแตก ต้องใส่อุปกรณ์อะไร ช่วยให้ช่วย ตัวช่วยถ้าใส่เช็ควาล์วแล้ว ถ้าใส่เช็ควาล์วแล้ว ท่อยังแตก ให้ใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติม ไหนลองพิมพ์มาสิ ความรู้ที่บอกไปเมื่อกี้ยังจำได้หรือเปล่า
แอร์วาล์ว
ใส่แอร์วาล์วกับอะไรคะ
เซฟตี้วาล์ว
โห นักเรียนเก่งมากเลยว่ะ very good โอเคค่ะ งั้นวันนี้ก็ มีเท่านี้ ถ้าใครอยาก ได้ราคาเช็ควาล์วนะคะ เดี๋ยวน้องจะมาแปะให้ เดี๋ยวให้น้องแอมแปะแคตตาล็อกของทองเหลืองกับเหล็กหล่อในไลฟ์นี้นะคะ โอเค โอ้โห ทุกคนเข้ามาดูกันใหญ่เลย เด้งดึงดึงดึงเลย ขอบคุณทุกคนที่ช่วยครูพึ่งแชร์นะคะ ได้เลย วันนี้สำหรับเช็ควาล์วก็มีเท่านี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการพัฒนาระบบน้ำนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า เอาก่อนไปมีพี่อรรถพลถามว่าเช็ควาล์วควรใส่เป็นช่วงๆหรือเปล่าครับ อันนี้จะมีสำหรับคนที่ บางทีท่อยาวมากๆ แล้วก็ใส่ตัวเดียวไม่สามารถ ลดแรงดันที่ส่วนเกินในระบบได้นะคะ เขาก็จะใส่เป็นช่วงๆ แต่ว่าถ้าเราใส่ safety valve เราก็ไม่ต้องใส่เป็นช่วงๆนะคะ ใส่เป็นช่วงๆก็ช่วยได้เหมือนกัน ถ้าเกิดมีแรงกลับกระแทกกลับมามากๆนะคะ อย่างเช่นเป็นกิโล เราเดินปั๊มเป็นกิโลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเนินสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่เช็ควาล์วเป็นช่วงก็ได้ หรือว่าใส่ safety valve ลดแรงดันส่วนเกินก็ได้นะคะ โอเคจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ